ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่ง ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง หรือทางด้านหน้าเกาะบอร์เนียว มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมญวน เข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เกิดขึ้นเป็นบางพื้นที่ในบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง และชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันเวลาดังกล่าวไว้ด้วย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศฉบับต่อไป ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีห้า ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร ก็ขอให้กดติดตามไว้เลยครับผม ขอบคุณครับ